สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะ วันนี้แม่ดาก็จะมาป้อนข้าวน้องแทนยายเนาะยายจะได้กินข้าวเนาะ
เขาว่า
นี่ค่ะ
แม่ดาแม่ดาอยู่หึ
ยายก็จะได้กินข้าวเนาะแกงฮวกกบนะคะนี่ ที่แม่ดาแกงแล้วกินอิ่มแล้วก็มาให้ยายเนาะ
สวัสดีกล้องไม่ได้
ชวน เอฟ ซี กินข้าวเนี่ย
ช่วยเขากินข้าวแน่
เขาเยอะ
แกงเพนแล้วกินข้าวก็เผลอ
เขาเยอะพระแม่ พระแม่ที่อันแกงลูกหกปก
เอฟ ซี
หืม
เอฟ ซี
เออไอ้ที่มันข้าวเหลว
แล้วเพนเหลือจะอยู่ในมือฮะนะ
ปลาหมึก
ทอดปลาหมึก
เออ
ทอดปลาหมึกที่ เอฟ ซี ส่งมาให้เนาะ
กับปลาหมึกพร้อม
ค่ะ
กับแกงลูกหก
ให้ยายกินข้าวเนาะแม่ดาก็จะได้ป้อนน้องแทนยายเนาะยายก็ป้อน
มาชอบค่อยมอง
ทั้งวันแล้วนะคะ
ตั้งข้างพีไม่ดีเลย
ไอ้ที่มันข้าว
ตั้งข้างพีไม่ดี จังเห็น
สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ น้องชายก็กินข้าวเองไม่ได้นะคะต้องคอยป้อนสามมื้อเลยนะคะสามเวลา ถ้าไม่มีคนป้อนก็ไม่ได้กินข้าวหรอกค่ะ เพราะว่ามือใช้งานไม่ได้เนาะ
เออ มาเยอะเขาอยู่
ก็ต้องคอยป้อนข้าวป้อนน้ำทุกวันละค่ะ ถ้าเด็กแบเบาะยังมีวันโตค่ะ คนป่วยก็ยังมีวันหายนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ ไม่รู้กี่ปีค่ะ ห้าสิบหกสิบ เพราะว่าเขาจะอายุยืนมากเพราะว่า ไม่ได้ทำอะไรเนาะ ทุกอย่างปกติทุกอย่างค่ะ พิเศษคือโทรศัพท์คุยได้คือใช้ปาก ใช้ปากแล้วก็ใช้ไม้เนี่ยค่ะ นี่ไม้เนี่ยค่ะใช้ปากจิ้ม คาบไม้แล้วก็จิ้มโทรคุยได้ค่ะเหมือนคนปกติทุกอย่างค่ะแต่ว่าร่างกาย ใช้งานไม่ได้ค่ะทำอะไรไม่ได้เนาะ ลืมตำแก้วไว้เท่าอายุบ่ น้ำพริกหนุ่มนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้นะคะเนี่ยน้ำพริกหนุ่มเนาะ น้ำจำบ่ น้ำพริกหนุ่มนี้ก็อร่อยมากนะคะของ ของแม่อะไรนะแม่ดา ถ้าไม่เอาแว่นมาก็อ่านไม่ได้เนาะ ก็ได้กับข้าวมื้อนี้ก็ทอดปลาหมึกที่ เอฟ ซี ส่งมาให้แหละค่ะที่มีผู้ใหญ่ใจบุญส่งมาให้เนาะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะขอให้บุญนั้นจงสะท้อนย้อนผลไป ถึงผู้ที่ส่งมานะคะขอบคุณมากๆค่ะ
เฮ้ยยกอะไรเนี่ยบอก
ฮะ
เข้าน่ะ
นี่ยังหลายอยู่นี่
บอก กินอิ่มแล้ว
มาค่ะมากินข้าวด้วยกันนะคะ กินง่ายๆค่ะไม่ไม่ต้องจิ้มน้ำพริกแต่น้ำพริกก็มีค่ะกลัวมันเผ็ดเนาะ อ๋อคือเปิดงานกันจ้ะ มีจำบ่
เอาอะไรมียำอ่ะ
มันเทปพูดบ่ คุณหมอก็บอกว่ารอปาฏิหาริย์อย่างเดียวค่ะรอปาฏิหาริย์คือ คือเส้นประสาทที่มัน ถูกกระดูกกดทับอยู่นะคะ ถ้าเส้นประสาทมันลงมาร่างกายได้ร่างกายก็จะเคลื่อนไหวได้ แต่ ไม่รู้เหมือนกันว่าปาฏิหาริย์จะมี ถ้ามีปาฏิหาริย์จริงก็คงจะดีนะคะ แต่แขนขาก็ปกติเหมือนคนปกตินะคะไม่รีบ ไม่รีบเหมือนคนปกติทุกอย่างค่ะเพียงแต่ กระดุกกระดิกไม่ได้
อืม เดี๋ยวเอามือกันไหลกันนะ
อ้าวกินให้หมดยาย
พอแล้ว อิ่มแล้วกินแล้ว
เอาสดแต่น้ำเหลือแต่ลูกโกใบบอก
มือ เอามือกินนะก็กินโทษลูกกุ๊กนะ
เอาเจ้าก็เอาไว้กินมื้อเสาร์
โอ้ย มันเจ็บโบ้
แซ่บ
แล้วเมื่อกินหนึ่งเช้าเสร็จไหมหมอ
เอาค่อยกินเลยดี
ก็แบะเท้า น้องแข็งไม่ก็แค่อยู่ อย่างเองคือบ้านผม มันเพชรเจ้าเอ็ดเนาะ
มันเผ็ดเหรอยาย
คอยแบบหมักจุด มือร้อน หาหมูหลังจำมาหมาทำแล้ว กินแล้วกินนะ
ไปก็ไม่แจ้ง
อุ่นเลย
ยังอยู่
นะ
ถ้ายำเผ็ดบอกคุณทำเจียว
เยอะ
บอก
เจียวมะนาวเลยแซ่บนะ
หรือตำเจียวสดเจียวมะนาวเนาะ
หมูอุ่นหมูหุ่น หมูหนู
กินข้าวกับหมูย้องเหรอต่อไปค่ะ
และน้ำหมักแห้งหมดเจ็บเจ็บ
อยู่ อยู่ง่ายๆกินง่ายๆ
แล้วลูกกูเป็นไหม เออไปจอนมาหูหมูหนูมันถูก
โอ้ยไปซ่อนมื้ออื่นนี่แล้ว
ฮะ
ไปซ่อนมื้ออื่นนี่แล้วน้ำแห้งอ่ะ
แบบย่อยผงมันน้อยอยู่
แล้วน้ำมันแห้งฟ้า
โบเออไปสัก
ถ้าได้ยำก็ถึงบ่
ป่ามัน
บ่
ก็ตัวละมุกเอา ความหุ่นของชาวบ้าน มันกินข้าวเนี่ย มันไม่ได้ถูกจัดไปเพราะน้ำมันเยอะ
นี่ค่ะ คุณยายก็นั่งกินข้าวนะคะ มากินข้าวกับคุณยายค่ะ
ข้าวเยอะเอฟซี กินข้าวน้ำคุณยาย
ยายกินข้าวนะคะเนี่ย กินซดแต่น้ำนะคะ แกงฮวก ซดแต่น้ำนะคะ เหลือแต่ฮวกกรุบนะคะ ยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ
เหมือนเจ้ากินหกอยู่คำไม่ไหล
กิน
ข้าวซอยความไม่ไหล
กินข้าวกับแกงลูกกบลูกเขียดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าคุณยายซดแต่น้ำ
ข้าวแซ่บแล้วเอฟซีเอ้ย
กินข้าวแซ่บยายกินหลายๆเออก็ปลาหมึก
อะไรอ่ะ
นี่ค่ะ กินข้าวกับปลาหมึกยายได้เฮียยำอยู่บ่
ก็จับอยู่นะ
ยายก็ไม่ได้เสื้อจานด้วยเนาะกำมือเลยยายต้องไปล้างมือเด้อ
กำมังเลย
อ่ะนะ
เนี่ยมันก็ไร ข้าว
เอาเหล้าเขาพวกเราอะ
คุณแก่ละกันห้องไม่ได้เก็บ
คุณว่าจะเก็บเงินเลยนะ คุณจะวาง
ไม่รู้
ชะอม
เอามา
ผ้าห่ม
ชะอมผักเน่าผักชะอม
เรื่องมาแขวนให้เขา
อืม เอาจะ
ดูคุณยายกินข้าวอร่อยเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ
ถึงบ้านข้าวส้มแซ่บ
สวัสดีค่ะ